สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการ RTV Movie Update ค่ะ คุณผู้ชมกลับมาอยู่กับแจ็คเช่นเคยนะคะ แน่นอนค่ะว่าสัปดาห์นี้แจ็คจะนำเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ทั้งภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์ต่างประเทศ มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับรู้ก่อนใครค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเรื่องย่อรวมไปถึงนักแสดงนำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันหมดเลย แต่อย่าเพิ่งไปไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะก่อนทิ้งท้ายรายการวันนี้แจ็คมีเรื่องราวดีๆมาฝากนั่นก็คือการรุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีมาฝาก เดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นเกมกัน แต่ว่าช่วงนี้ค่ะอย่าเสียเวลากันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะ รวมไปถึงเรื่องย่อนักแสดงนำได้ข่าวมาว่าเรื่องนี้เจ๋งที่สุดเลยล่ะค่ะกับ Hercules ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้กันเลยค่ะ
I give you Hercules!
ทุ่มทุนสร้างสุดอลังการกว่า 80 ล้านเหรียญสหรัฐ ผลงานผู้สร้าง The Expendables ทั้งสองภาค และผู้กำกับ Die Hard 2 เรื่องราวต้นกำเนิดของเฮอร์คิวลิส วีรบุรุษแห่งกรีซ ผู้ที่ได้รับสมญานามเป็นผู้ชายที่มีพลังที่สุดในโลก เขากำลังจะกลับมาในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ 3 มิติ เรื่องยิ่งใหญ่เปิดศักราช 2014 ในยุคสมัยอารยธรรมกรีกยังรุ่งเรือง เฮอร์คิวลิสเจ้าชายหนุ่มรูปงามใช้ชีวิตโดยไม่รู้ว่าบิดาที่แท้จริงของเขาคือใคร เขามีความต้องการที่จะใช้ชีวิตเพียงอย่างเดียว นั่นคือการครองรักกับฮีบีเจ้าหญิงแห่งเกาะครีตที่กำลังจับให้แต่งงานกับพี่ชายของเขาเพื่อขยายอำนาจการปกครอง แต่หลังจากที่เฮอร์คิวลิสได้รับรู้ถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของตนเองและมีเป้าหมายที่สำคัญยิ่งกว่าความรัก เขาต้องเลือกที่จะเดินตามพรหมลิขิต ซึ่งก็ให้เขากลายเป็นวีรบุรุษที่มีชื่อเสียงที่สุดในตำนานกรีก
Tomorrow, Hercules will be but a memory.
I cannot bear it. I know what's in store.
No, you do not.
I will not stop until I return to the princess.
Tonight, we fight for our lives! How will you offer these people their salvation when you cannot even save yourself? Where is your strength now, half-god?
Hercules, you are the son of Zeus. Embrace your father, and you will discover powers that you never imagined.
คุณผู้ชมคะจบไปแล้วนะคะกับ Hercules ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับยอดมนุษย์คนนี้ทั้งแข็งแรงและก็เข้มแข็งมากเลยทีเดียวนะคะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นความพยาบาทนะคะเป็นหนังแนวออกฆาตกรรมกันหน่อยๆนะคะกับเรื่อง Nurse 3D ค่ะกับเรื่องนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นระทึกกับหนังเรื่องนี้กันค่ะ
Welcome to All Saints. Today, you join the elite fraternity of healers known as the Nurses Corps.
ในที่สุดภาพโปสเตอร์ของภาพยนตร์เรื่อง Nurse 3D นางพยาบาทก็ได้ปล่อยออกมาให้แฟนหนังได้เห็นกันสักที เรียกได้ว่าเป็นโปสเตอร์ที่ใส่ไอเดียเข้าไปได้อย่างแสบสัน Nurse 3D หรือนางพยาบาท จะพาผู้ชมแอดมินเข้าสู่โลกที่เต็มไปด้วยความแค้นของนางพยาบาลสาว อย่างแอบบี้ที่มาในลุคสาวมั่นสุดเซ็กซี่ ความแค้นของเธอเริ่มต้นเมื่อเธอได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับแดนนี่ นางพยาบาลสาวน้องใหม่ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เปลี่ยนจากความคึกคะนองชั่วข้ามคืน ไปเป็นความคลั่งไคล้แบบกัดไม่ปล่อยของแอบบี้ และพร้อมจ้องเล่นงานใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของแดนนี่ ด้วยวิธีการทรมานเหยื่อ ชนิดคาดไม่ถึงราวกับว่าพวกเขาคือคนไข้ที่นอนรอความตายอยู่ในกำมือของเธอ
She thinks we are.
You know, you look really familiar. You look like my next door neighbor, Sarah. They put her in Sunnyview Institute when she was just a kid.
Hello? Is someone in here?
One of our young nurses had some troubling things to say about you, Abby.
I can be a little tough on the new girls.
Cast my spell and mesmerize. I take no prisoners.
Hello, sweet thing.
Gonna tear you up, gonna hunt you down.
You have to believe me. She's crazy. She's a killer.
I'll bring you down to your knees, down to your knees.
Haven't seen you around much.
My schedule's been murder.
I'll bring you down to your knees.
Let me get some toys.
ผ่านไปแล้วนะคะ 2 เรื่องค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น Hercules หรือว่า Nurse 3D นะคะ เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาถึงอีกหนึ่งเรื่องค่ะ เรื่องนี้ได้ว่ากระแสนี่ฮิตฮอตมากๆเลยกับตายโหงตายเฮี้ยนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงนำนะคะ แล้วก็จับวัยรุ่นหลายต่อหลายเรื่องค่ะ แล้วก็นักแสดงหน้าใหม่มารวมกันมากมายค่ะ ว่าแต่ว่าเรื่องนี้จะหยิบเอาเรื่องจริงมาผ่านบนหน้าจอฟิล์มยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องตายโหงตายเฮี้ยนกันค่ะ
ฉันรักเธอคนเดียวรักจนหมดใจที่มี ไม่มีปิดบัง
พลอยตายแล้ววะ
อย่ามาถามว่าเคยรักมากี่ครั้ง ว่าเคยผิดหวัง เจ็บช้ำมากี่หนกัน อยากรู้ไหม ว่ารักเธอเท่าใด รักจนหมดลมหายใจ ได้เพียงเท่านั้น
มึงทรยศกู
แต่ถ้าเธอจะไม่รักคนอย่างฉัน ก็ไม่สำคัญ ยังไงฉันก็รักเธอ โปรดจงเชื่อฉัน ที่ฉันพร่ำบอกกับเธอ ว่ารักเธอ ว่ารักเธอจริงๆ
ผ่านไปแล้วนะคะ 3 เรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Hercules ค่ะ หรือว่า Nurse 3D นะคะ รวมไปถึงเรื่องล่าสุดนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตายโหงตายเฮี้ยนค่ะ 3 เรื่องผ่านไปนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ขอพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ และเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ อย่าลืมอย่าพลาดและก็อย่าเพิ่งไปไหน ห้ามลุกเด็ดขาดค่ะ เพราะว่ายังมีเรื่องราวกับกิจกรรมดีๆ มาฝากกันอีก กับการลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันค่ะ
กอไผ่นวดแผนไทยแอนด์สปา บริการนวดผ่อนคลาย นวดหน้า ขัดตัว คอร์สเจ้าสาว และนวดแก้อาการ ทั้งปวดหลัง ปวดขา ปวดไมเกรน ปวดเข่า คอตกหมอน ยกแขนไม่ขึ้น ปวดคอและปวดไหล่ รับรองว่าท่านจะหายจากอาการที่เป็นอยู่ การันตีโดยคุณอ้อ ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี กอไผ่นวดแผนไทยแอนด์สปา หัวมุมถนนสุริยาตตรงข้ามตลาดบ้านดู 092-769-2816 สัมผัสกับบริการที่ประทับใจได้แล้ววันนี้ กอไผ่นวดแผนไทย Coffee on Demand กาแฟในสวนบรรยากาศดี บริการกาแฟเครื่องดื่ม เบเกอรี่ และหลากหลายเมนูแสนพิเศษ ท่ามกลางบรรยากาศสวนสวย เปิดให้บริการทุกวัน เวลา 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา Coffee on Demand ตั้งอยู่ที่ถนนสุริยาตอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045 956 015
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ RTV Movie Update ค่ะ คุณผู้ชมคะเต็มอิ่มกับ 3 เรื่องไปแล้วนะคะ เรื่องที่ 4 มาต่อรอจ่อติดเลยทีเดียวค่ะ กับเรื่องนี้ค่ะ Timeline นะคะ เป็นการกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้โดยความรักโรแมนติก และก็เป็นรักที่เรียกได้ว่าเป็นรักที่แปรผันมากเลยทีเดียวนะคะ กับเจมส์จิรายุทธค่ะ รวมไปถึงน้องเต้ยจรินพรด้วยนะคะสองคนนี้จะมีบทบาทมามอบความรักในช่วงก่อนที่จะถึงวาเลนไทน์นี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามเรื่องนี้กันเลยค่ะ
แทนนี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมในจดหมายนี้บอกว่าแทนเอ็นติดคณะวารสารที่กรุงเทพแม่ว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยอะ
ไม่มีอะไรผิดหรอกแม่ แทนไม่ได้เลือกคณะเกษตรตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ทำไมแทนทำแบบนี้อะ
เรื่องราวความรักความผูกพันที่แสนอบอุ่นหัวใจ และเป็นดั่งเหมือนสายน้ำหยดหล่อเลี้ยงชีวิตโดยที่ไม่จางหายจากความรู้สึกของมัด หญิงสาวที่ยังคงมีภาพความทรงจำแห่งรักที่แสนงดงามต่อทัน คนรักเก่าที่ได้จากไป เหลือไว้เพียงไร่สตรอเบอรี่ที่สมิง แทนลูกชายคนเดียวที่เปรียบเสมือนตัวแทนความรักของเขาและเธอ ที่เติบโตขึ้น ซึ่งเขามีความรู้สึกว่ากรุงเทพเปรียบเสมือนโลกใหม่ที่มีสิ่งต่างๆ รอบตัวแปลกตา และแตกต่างจากโลกใบเดิมที่สมิง ทำให้แทนได้พบกับจูนเพื่อนใหม่ที่มีความคิดและมองโลกอย่างแตกต่าง แต่กลับมาเติมเต็มความรู้สึกบางอย่างของแทนโดยไม่รู้ตัว ซึ่งจูนคอยผลักดันและเป็นแรงบันดาลใจให้กับแทนได้คิดค้นสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ จึงทำให้ในสายตาของแทนจูนเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดและมีความหมายที่สุดในแบบฉบับของตนเอง นั่นคือความทรงจำแห่งรักในใจ
ฉันชอบพี่ออนเหรอ
ก็จูน
แทนควรที่จะรู้ตัวเองได้แล้วนะ ว่าตัวเองต้องการอะไรในชีวิตอะไม่งั้นแทนก็จะเป็นคนที่โลเลแล้วก็ไม่มั่นใจอย่างนี้ไปตลอดชีวิต
มีอะไรเล่าให้แม่ฟังก็ได้นะแทนเดี๋ยวสิลูก
แม่เห็นแทนเป็นตัวแทนของพ่อมาตลอด มันไม่มีใครแทนที่ใครได้หรอกนะ ไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้
สี่เรื่องผ่านไปแล้วค่ะ คุณผู้ชมคงจะเต็มอิ่มกันมากเลยนะคะ อย่าลืมค่ะ อย่าลืมไปชมภาพยนตร์ที่คุณชอบนะคะ มาถึงเรื่องที่ 5 ค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเจสันหนุ่มเดเนียลหรือหนุ่มไมกี้ค่ะ ทั้ง 3 หนุ่มนี้อยากจะสละโสดกันแล้วค่ะ ไม่อยากจะโสดอีกต่อไป แต่ทั้ง 3 หนุ่มนี้นะคะ เขาไม่อยากจะโสดเพราะอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูภาพยนตร์เรื่องย่อ รวมไปถึงตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ
So it's Ellie.
Are you serious? This is a den of testosterone. You can't invite a girl to a place like this.
Well, I'm gonna buzz her in.
She's not gonna talk about Xbox. I'm gonna be sitting here being like, oh, I have to fart, but maybe I can't right now. She better have some hot friends. Open the door. I don't care. I'm getting wasted.
Is that ice cream?
Yeah, it's peanut butter chocolate.
Give me the ice cream.
No, I need it.
My girl broke up with me. What are you, Bridget Jones? Give me the ice cream.
Back up, little man.
Give me the ice cream.
Nobody gets ice cream. We're going out.
If you're single, we're staying single with you, man.
All right. Hey, you guys want a mint?
That's a weird mint, dude.
It's because it's a boner pill. You got 4 hours to drink like Keith Richards, still get funky. Okay, now, ladies.
So you guys still haven't gotten Mikey any action?
No.
Like nothing?
It's just harder than you think.
Is this the part where we go home? Because I'm not really.
You're sitting on my coat.
My girl's staring at you then in the bar.
What do I have to
I'm so not gonna do that. That's gonna make you wait like 40 days.
I was gonna make you wait too, then I realized I'm a dude.
Reason.
We're not supposed to see him more than twice in 1 week. And you're seeing this chick twice in one day.
I want you.
What's the deal with you and Chelsea?
Guess we'll see.
What are you doing here anyway?
What might be.
What the? What the? Hey, it doesn't mean what you think it means.
It doesn't?
Oh, what does our relationship mean to you then?
Wait, you guys are in a relationship? I've been trying to pretend that things haven't changed.
Hey, come here, man.
Do not hug me with no pants on.
You're right. Respect.
Being there for someone when they need you, that's all relationships are.
I love the way she laughs. I love the way we fit together in bed because we're the same height. Our crotches line up perfectly.
That's really good.
I love that.
I love that.
Yeah, man.
So run and tell her that.
All right, I'm doing it. I'm doing it!
Man, you're doing it! Dude.
Which one of you idiots uses self-tanner?
I do. Why?
Because I thought it was lotion.
What?
And now my junk is orange.
<laughs> Oh no. That looks like a traffic cone.
It looks like a sad giraffe.
คุณผู้ชมค่ะเวลาเผลอแป๊บเดียวค่ะ มาถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะ กับเรื่องนี้ค่ะ ใครที่ชอบเกี่ยวกับหุ่นยนต์ ใครที่ชอบเกี่ยวกับเป็นนักประดิษฐ์นะคะ พลาดไม่ได้เรื่องนี้เพราะว่ามีหลายตอนมากเลยทีเดียวค่ะ เรื่อง RoboCop ค่ะ วันนี้ RoboCop จะมีบทบาทสำคัญ และก็มีบทบาทเด่นแค่ไหน RoboCop จะมาทำอะไรให้โลกของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกัน ว่าภาพยนตร์ตัวอย่างของเรื่อง RoboCop จะน่าสนุก และก็น่าตื่นเต้นแค่ไหนไปกันเลย
What if I told you that even the worst neighborhood in America could be made completely safe? How do I know this? Because it's happening right now in every country in the world but this one.
RoboCop เป็น เรื่องราวในปี 2028 ที่ มีบริษัทยักษ์ใหญ่ชื่อ OmniCorp เป็น
It is great to see American machines helping to promote peace abroad.
ศูนย์กลางเทคโนโลยีด้านหุ่นยนต์ ของโลก พวกเขาช่วยให้อเมริกา ชนะสงครามทั่วโลก
So then tell me, why
และตอนนี้
can't we
ก็คิดจะนำเทคโนโลยีมา
use these machines here at home?
ใช้ในประเทศ ตัวเอกของเรื่องคืออเล็กเมอร์ฟี่ผู้เป็นสามีและพ่อ
Why is America so robophobic?
แถมยังเป็นตำรวจที่ดีทำหน้าที่อย่างเต็มที่ในการปราบอาชญากรรมและคอร์รัปชันในดีทรอยต์
We need to give Americans a product they can love,
หลังจากบาดเจ็บสาหัส ในการปฏิบัติ
a figure they can rally behind.
หน้าที่ OmniCorp ใช้เทคโนโลยีสุดล้ำ
Forget machine.
ด้านหุ่นยนต์มา ช่วยชีวิตอเล็กเมอร์ฟี่
They want a product
เขาได้กลับสู่ท้องถนนเพื่อปราบผู้ร้ายอีกครั้ง
with a conscience, something that knows what it feels like
พร้อม กลไกและอาวุธไฮเทค
to be human.
แต่เขาก็ต้องพบปัญหาใหม่ที่ผู้คนทั่วไปไม่พบ หนังมีกำหนดฉายในไทย 13 กุมภาพันธ์นี้
We're going to put a man inside a machine.
Time to wake him up.
Make him more tactical. Let's go with black.
Quality control, EM208 versus Tin Man.
Wow.
We are going to make a lot of money.
He's coming.
Gonna play good cop, bad cop?
Bad cop, RoboCop.
He's undoing what we did to him.
Shut it down!
Thank you for your cooperation.
6 เรื่องผ่านไปแล้วค่ะคุณผู้ชมรายการ RTV Movie Update หมดเวลาแล้วค่ะ แต่อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ วันนี้แจ็คยังมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกค่ะ การรุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีจำนวน 2 ที่นั่ง 5 รางวัลกับคำถามที่ถามว่าภาพยนตร์เรื่องตายโหงตายเฮี้ยนมีทั้งหมดกี่ตอนคำตอบที่ 1 มีทั้งหมด 3 ตอนค่ะ และคำตอบที่ 2 มีทั้งหมด 4 ตอน ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้ว กริ้งกรางมาได้เลยค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0943618581 ค่ะ ย้ำหมายเลขโทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ 0943618581 ค่ะ รุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์ไปเลยค่ะ 2 ที่นั่งจำนวน 5 รางวัล และก่อนจากกันไปในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานั่นก็คือ Major Cineplex สาขาเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี ที่อยู่กับเราตลอดทั้ง 30 นาทีวันนี้ รวมไปถึงภาพยนตร์ตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องย่อด้วยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ ที่ได้ดูกันใน 30 นาทีที่ผ่านมา แล้ววันนี้ค่ะจากและ RTV Movie Update ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สัปดาห์หน้ารับรองค่ะว่าภาพยนตร์ใหม่ ๆ เข้ามาอีกเพียบแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวไปดูภาพยนตร์ใหม่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าไปละค่ะ สวัสดีค่ะ